จะทันพี่มังคยอไหมเนี่ย พี่ยอเขินจัง ใครบอกนพรัตน์ตัวจริงแก่ ไม่แก่เลยน่ารักอ่ะ
ไปพูดถูกใจอีกให้พวงมาลัยหมดเลยอะฮะเขาบอกว่านพรัตน์ไม่แก่
โอ้โห
กูก็กะจะให้หมดตัวเลยเนี่ย
นี่ มึงจะทำอะไรอ่ะ รู้ด้วย เขาเป็นลูกของพ่อครู
เอาเหรอ
คนเราเนี่ยชอบกันรักกันชอบกันพระเอกกับนางเอกเวลาจะเกี่ยวกันจะต้องใส่สีเดียวกันมันก็รู้อยู่
ไม่ถูกไม่ถูก
ถ้ามึงเป็นคู่เขามันต้องใส่สีเดียวกัน
เออ ใช่ ลืมไป
เอาชุดนี้ไป
ได้คู่กับลุงเหรอ
อ้าว
หนูกลับแล้ว
แหมเดี๋ยวก่อนนะแหมนี่พูดดีพูดดีชอบชอบ กราบพระพุทธสูครับ
เออ
กันที่มา
พี่มังคยอ
มามาขวางหน้าพี่ทำไม
เออ ยืนใกล้ๆก็ได้แหมที่นางเอกคนอื่นยืนซะใกล้ชิดดวงเก้ายืนห่างเป็นวาเลย ยืนใกล้ๆก็ได้
เขาไม่ได้เกลียดดวงเก้าหรอก แต่เขากลัวตะเบิ้มมากกว่าคุมลูกตลอดเลยตะเบิ้มเนี่ย
พี่มังคยอ พี่จะไปไหนจ๊ะ
พี่จะกลับบ้าน
พี่จะกลับบ้าน
ใช่
โธ่กลับวันนี้แล้วเหรอ
จริง ๆ แล้วเนี่ยมีอะไรก็รีบพูดมาเถอะเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ทันรถไฟเที่ยวสุดท้าย
โอ้โห
จะกลับรถไฟ
รถไฟฟรี รถไฟฟรีด้วย
โถ พี่ใจร้ายมากเลย พี่จะกลับบ้าน ไม่เห็นมาลากันสิมาสักคำเลย พี่อะใจร้ายมากเลยรู้หรือเปล่า
กันที่มา พี่ก็พูดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วว่า วันนี้พี่ต้องกลับบ้านไปหาพ่อแม่ไปหาน้องชาย มีอะไรก็ว่ามามันเสียเวลาแล้วเนี่ย
เออกันที่มาขอเวลาพี่แป๊บเดียวจ้ะ
เอาได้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 
เออคือ
กันที่มามาแปลกอย่างวะเนี่ย
ก่อน
มาน่าเกลียด
ก่อนพี่จะกลับอ่ะอืมมายืนใกล้ๆดิ ก่อนพี่จะกลับ กันที่มามีมีความในใจจะบอกพี่จ้ะ
มีความในใจ
จ้ะพี่
มีอะไรเหรอ
คือว่า คือคือว่าตอนเนี้ย กันที่มากันที่มามีความรักจ้ะพี่
มีความรัก
จ้ะ
มันก็ไม่แปลกนี่ มีความรัก
กันที่มา หลงรัก หลงรัก คนเนี้ย
คนเรามันไม่แน่ไม่นอนหรอก
เก้า ชอบแบบนี้เหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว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 บอกว่ามี
อย่างนี้ไม่ปลอดภัยใช่ไหม
กันที่มาบอกว่ากันที่มามีความรัก หลงรักผู้ชายอยู่ใช่ไหม
ใช่จ้ะพี่
งั้นบอกกับพี่
เออ
เดี๋ยวพี่ติดต่อให้
คือว่า อืม กันที่มา
ไม่กล้าพูด
คือ ใช่
ชี้มาก็ได้
ชี้เหรอ
เออชี้มา
ไอ้ทีนี้ก็ทีแล้ว
คนละดวงกำลังขึ้น
เออชี้เลย
กันที่มา รัก รัก
คนละดวงกำลังขึ้น
รักพี่มังคยอจ้า
เอาเออเราก็หลงรอตั้งนาน
มันก็ไม่แปลกเลย เราอยู่สำนักดาบมาตั้งแต่เล็กจนโต รักกันมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอยู่แล้ว พี่รักน้องน้องรักพี่
ใช่
มันไม่เห็นจะต้องตื่นเต้นจะต้องอายอะไรเลย ก็บอกตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
ไม่ใช่แบบนั้น โถอันน้องมาซื่อบื้อจังเลย
อะไรนะ เรียกอะไรนะ
พี่นก
อ๋อฟังเป็นอานกเลย
ไม่ใช่รักแบบพี่น้อง
หูไม่ดี
รักแบบแบบแบบคู่รักเขารักกันน่ะ
รักเป็นแฟนกัน
ใช่พี่มังคยอกันที่มารักพี่จริง ๆ พี่ไปไหนพี่จะกลับบ้านเหรอ ไปไหนกันที่มาไปด้วย
กันที่มา ชีวิตพี่ทำไมมันเซ็งแบบนี้เนี่ย
ทำไมวะ
ทำไมมันเจอแต่ผู้หญิงมาบอกรักตลอดเลยเนี่ย
หล่อมาก
งอเพิ่งเห็นมีคนเดียวเนี่ยที่บอกรักเนี่ย
อ่ะ
เพิ่งมีคนเดียวเนี่ยที่บอกรักเนี่ย
เกทับเขาไปก่อนสิ
อ๋อ
แล้วพี่ล่ะ พี่รักกันที่มาหรือเปล่า
กันที่มา ความรักที่พี่จะมีให้กับเจ้า มีได้ก็แค่พี่ชายรักน้องสาว ไม่ว่าจะชาตินี้หรือชาติไหน
แต่ว่า
พี่รักกันที่มาไม่ได้ พี่ไปแล้ว
เออพี่มังคยอเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห
แต่ว่าแต่ว่าการที่มา
กันที่มา
มังคยอ